อันนี้อยู่ที่ริมทะเลสาบนะครับเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่บาหลีนะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้น
อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย
ของหวาน
น่ากินดีอ่ะ จากังเหรอเป็นข้าวโพดดาว จากังจากังใช่จากังจากังบากาจากังบากาเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนะที่เธอกินอ่ะเห็นไหม
จากกัง ข้าวโพดเนยเหรอ
อันบนน่ะที่เป็นข้าวเหนียวดำอ่ะ เออ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะข้างบนน่ะเห็นไหมข้าวเหนียวดำตรงเนี้ยริมเนี่ยเออลองไหม
อ๋อ
มือถือข้าวโพดปากก็จะกินอย่างอื่นแล้ว เนี่ยให้ดูวิวเอานั่งเลยดีกว่าชอบวิวตรงแถวนี้ดีเนาะ บรรยากาศดีมากเลย <laughs> บอกไปกัน
กินไม่หยุดเลย
เออ
เอาตัวนั้นกับของหวาน
เออเอาลองดูเอาลองดู
เอาสองอย่าง
<laughs> ดาวกำลังจะไปสั่งนะ สั่งอะไรไปเมื่อกี้
สั่งเป็นข้าวโพดเขาบอกว่าข้าวโพดชีสออนโบน่าจะคล้ายๆอันนี้แหละ เดี๋ยวมารอดู
มารอดูนะว่าจะออกมาเป็นยังไง เนี่ยให้ดูบรรยากาศร้านอันนี้อยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยเฮ้ยเรือนี่เท่ดีอ่ะ เออมีปีกด้วย
อยากไปถีบเป็ดไหม บรรยากาศดีเนาะที่นี่
<laughs> ดูน้องคนนู้นนั่งบนหัวคอเลย กอดคอเป็ดเลยเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> นี่นะครับบรรยากาศหุ้ยชิลดีอ่ะเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยครับ เขาก็มานั่งตกปลากันนะเนี่ยเห็นไหม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะที่ดาวสั่งไปเมื่อกี้นะครับ
เราก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> มาแล้ว How much? How much?
25อ๋อ 25,000อุ้ยน่ากินอ่ะ
25.
นี่
Thank you.
thank you เอาดาวลองแกะดู
มาดูกัน ที่เราเห็นรูปแล้วเราไปชี้เอาอะ มาดูค่ะทุกคน
<laughs>
นี
อุ้ยยกขึ้นมายกขึ้นมาเปิดให้ดูหน่อยเออโอ้โห่
่ นี
อุ้ยน่ากินอ่ะ
นี่
โอ้โห
เฮ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย
thank you
Thank you 25,000นะคะทุกคน นี่
เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่
เขาราดน่าจะเป็นแบบเนยแล้วก็มีมะพร้าวด้านบนนะคะ อุ้ยดูหอม อุ้ยกลิ่นดีมากเลยหอมมากเลย
เดี๋ยวมาลองชิมดู เป็นยังไงบ้าง
ข้าวโพดเนย แล้วก็มีมะพร้าวข้างบนนะคะ อร่อยมากด้วยข้าวโพดที่มันมีเป็นแบบข้าวโพดปิ้งนะคะ มันจะมีความหอมด้วย บวกกับที่เนยใส่เนยเข้าไปอ่ะ
แน่
หวานอร่อย
ขอดูหน่อยโอ้โหดู
เหมือนเรากินข้าวโพดอบเนยบ้านเราเลยลุง
นี่นะครับ
นี่
โอ้โหดูทุกคนว่าน่ากินไหม ทุกคนว่าน่ากินไหมครับคอมเมนต์หน่อยทุกคนว่าน่ากินไหม
นี่
โอ้โหดู
มีข้าวโพดมีมะพร้าวแล้วก็มีเนยนะคะทุกคน อร่อย แล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยวิวแบบนี้เลย
นี่นะครับให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับที่เขาไปนั่งเล่นชิวๆเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม อันนี้อยู่ที่บาหลีอินโดนีเซียนะครับเนี่ย ที่นี่อยู่บนความสูงประมาณ 1,700 เมตรข้าวโพดที่นี่เขาจะเรียกบักโซไม่ใช่บักโซไม่ใช่
ไม่ใช่บักโซก๋วยเตี๋ยวจากังอะไรกังกัง
<laughs> จากัง จากังบากา
จากัง
จากังบากาให้กี่คะแนนนี้
อันนี้ให้ประมาณ7
7
เพราะว่ามันหวานเกิน
หวานเกิน
ถ้าแบบลดหวานลงจะให้10เลย
อ๋อแสดงว่าเธอไม่ชอบหวานมาก
มันใส่นมน่าจะใส่นมข้นเยอะหรือว่าอะไรเยอะนี่แหละมันหวานมากบอกด้วยข้าวโพดที่มันหวานอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อข้าวโพดเป็นข้าวโพดหวานอยู่แล้วเดี๋ยวมาลองชิมบ้างอันนี้เป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดที่อินโดนีเซีย หวานมาก อร่อยนะชอบเลย ไม่คิดว่ามาบาหลีแล้วจะได้มาแบบ หนาวๆอย่างนี้อากาศเย็นๆอยู่บนภูเขาที่สูง
มีทั้งภูเขามีทั้งทะเลครบเลย
ครบเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่เรานั่งกินอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลสาบนะครับเนี่ย ตรงนั้นเป็นภูเขาแล้วก็มีเมฆมีหมอก ดีมาก แซ่บปะ
แซ่บ
<laughs> เนี่ยบรรยากาศร้านดีมากเลย
ไป อิ่มแล้ว